บทที่ 25 เถ้าแก่เส็ง คุณนายดวงสุดาคลานตุ้มตาตุ้มตุ้ยเข้ามาหาท่านพระครู ตามด้วยเถ้าแก่เส็งและคุณกิมง้อผู้เป็นบิดาและมารดา คนทั้งสามก้มลงกราบท่านสามครั้งแล้วหันไปกราบพระบัวเฮียวซึ่งนั่งพับเพียบอยู่บนพื้นทางเบื้องขวาของพระอุปัชฌาย์ ผมเห็นจะต้องกลับกุฏิละครับเพราะหลวงพ่อมีแขก พระหนุ่มออกตัวใจนั้นอยากอยู่ฟังเขาคุยกัน หากก็เกรงจะเสียมัญญาต อยู่ก่อนก็ได้นี่นาจะรีบไปไหนเล่า เจ้าของกุฏิพูดอย่างรู้ใจ หันไปถามอคันตุกะว่า คงไม่ใช่เรื่องลับใช่ไหมพระบัวเฮียวคงร่วมฟังได้นะ ไม่ลับค่ะหลวงพ่อหนูอยากให้คนมาฟังเยอะๆด้วยซ้ำจะได้ช่วยกันเป็นพยาน คุณนายดวงสุดาตอบ งั้นหรือแล้วจะให้เกณฑ์คนมาหมดวัดเลยไหม คุณนายจะเอาอย่างนั้นไหม ท่านถามยิ้มยิ้ม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะหลวงพ่อประเดี๋ยวหนูเขินก็เลยเล่าไม่ออกกันพอดี คนน้ำหนักเกินพิกัดตอบ อ้อถ้าอย่างนั้นก็เล่าได้เลย รู้สึกพระบัวเฮียวจะอยากฟังจนเนื้อเต้นแล้วกระมัง ท่านเย้าลูกศิษย์ หลวงพ่อนั่นแหละเนื้อเต้นอย่าทำมาโทษผมหน่อยเลยนะ ศิษย์แอบเถียงในใจ เตี่ยเล่าดีกว่านะ คนจะเล่าเปลี่ยนใจกระทันหัน จึงโยนกลองไปที่บิดา ลือเล่านั่นแหละดีแล้วก็ลือเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ใช่ลือ เถ้าแก่เส็งให้เหตุผล ตั้งแต่ปฏิบัติกรรมฐานเขาพูดไทยชัดขึ้นเพราะสติบอกว่า เมื่อเป็นคนไทยก็ต้องพูดไทยชัด จะได้ไม่อายคุณกิมง้อ นั่นสิแม่ก็เห็นด้วยกับเตีย ลูกเล่านั่นแหละดีแล้ว มารดาเสริม แม่แล้วก็เข้าข้างเตียอยู่เรื่อย ลูกสาวตัดพ้อ เรื่องที่จะเล่านี่ยาวไหมถ้าเป็นเรื่องยาวอาตมาขอแนะนำว่าน่าจะเริ่มได้แล้วจะได้ไม่ต้องรอไปฟังต่อในวันพรุ่งนี้ อาตมาเป็นคนใจร้อนนะโยม พระบัวเหียวพูดขึ้น ท่านคิดอยู่นานว่าจะพูดดีหรือไม่ แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจได้ แหม หลวงพี่พูดอย่างนี้ดิฉันก็เห็นจะต้องเล่าแล้วล่ะค่ะ คุณนายดวงสุดาพูดกับพระบัวเหียว เรียกท่านว่าหลวงพี่ยังไม่เต็มใจนัก ไม่เต็มใจด้วยเหตุว่าท่านอายุอ่อนกว่า ที่ถูกน่าจะเป็นหลวงน้อง หล่อนไม่เข้าใจว่าเหตุใดเขาจึงไม่เรียกพระที่อายุอ่อนกว่าว่าหลวงน้อง คงไม่ต้องออกแขกแบบลิเกนะ ท่านพระครูเย้าบ้าง ไม่ต้องค่ะ เตี่ยเล่าดีกว่าน่า หล่อนหันไปเกี่ยงงอนบิดาอีกครั้ง หรือนั่นแหละอย่ามัวทำอิดอิดออดออดน่ารำคาญเกรงใจหลวงพ่อท่าน เวลาของท่านเป็นเงินเป็นทองนะ เถ้าแก่เส็งดุลูกสาว การปฏิบัติกรรมฐานทำให้เกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิดเขาจึงรู้ว่าคนเป็นพ่อไม่ควรกลัวลูกจึงกล้าดุหล่อนแทนที่จะเป็นฝ่ายถูกหล่อนดุเช่นแต่ก่อน เมื่อถูกดุคนเป็นลูกชักกลัวจึงเริ่มต้นเล่า เรื่องมันแปลกมากค่ะหลวงพ่อบอกใครๆก็คงไม่มีใครเชื่อ ว่าเตี่ยกับแม่ถูกโจรยิงด้วยปืน M16 แต่ไม่ยักกะเป็นอะไร หนูเห็นกับตาเลยค่ะ คนเห็นเหตุการณ์เล่าชอดชอด ตอนที่ถูกยิงโยมกำลังทำอะไรอยู่หรือ ท่านถามบุคคลทั้งสอง กำลังนั่งสมาธิครับ ผมกับคุณกิมง้อสัญญากันว่าจะเดินจงกรม1 ชั่วโมงนั่งสมาธิ1 ชั่วโมง ตอนโจรยิงมันยังไม่ครบชั่วโมงผมก็เลยยังไม่ลุกขึ้นแล้วก็ไม่ลืมตาด้วย เถ้าแก่เส็งเล่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ3 เดือนที่แล้ว ทว่าในความรู้สึกของเขาดูเหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แล้วรู้ตัวหรือเปล่าว่าโจรมา ท่านพระครูซัก รู้ครับหลวงพ่อผมรู้ตัวตลอดเวลาคุณกิมง้อก็รู้ แล้วกลัวไหมกลัวตายหรือเปล่า ไม่กลัวค่ะตอนอยู่ในสมาธิไม่กลัวแต่ตอนนี้กลัวค่ะ คุณกิมง้อตอบด้วยท่าทีที่ยังไม่หายหวาดเสียว แล้วคุณนายอยู่ที่ไหนล่ะตอนนั้น ตอนที่โจรมาปล้นน่ะ ท่านพระครูถามคุณนายดวงสุดา หนูหรือคะอารามตกใจมุดเข้าไปแอบใต้ตั่งเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเข้าไปได้ยังไง ตัวหนูออกใหญ่ตั่งก็เตี้ยนิดเดียว ถ้าเวลาปกติอย่าว่าแต่จะเข้าไปได้ทั้งตัวอย่างนั้นเลยแค่ขาข้างเดียวก็ยังเข้าไม่ได้ คุณนายดวงสุดาเล่า พระบัวเหียวพิจารณาขาของคุณนายซึ่งมีขนาดไล่เลี่ยกับตอหม้อยุ้งแล้วก็ให้เห็นด้วยกับที่หล่อนพูด หากเขาอดถามขึ้นไม่ได้ว่า ตั่งที่โยมว่าน่ะสูงขนาดไหนเท่าอาสนะหลวงพ่อหรือเปล่า คนถูกถามมองไปที่อาสนะตรงหน้า แล้วตอบ คงจะพอๆกัน ถ้าสูงกว่าก็คงไม่เกิน2 นิ้ว ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าคนเจ้าเนื้ออย่างดิฉันจะเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ตั่งนั่นได้ หลวงพี่เชื่อหรือเปล่า หล่อนถามหลวงพี่ ถ้าจะให้อาตมาเชื่อก็ต้องลองเข้าไปอีกที คุณนายจะยอมลองดูไหมล่ะ พระหนุ่มถือโอกาสต่อรอง ไม่ต้องหรอกบัวเฮียว ถึงเธอจะไม่เชื่อแต่ฉันเชื่อ ฉันเชื่อว่าเป็นไปได้ เธอเคยได้ยินไหมล่ะ ที่เขาว่าคนแบกตุ่มแบกตู้เย็นวิ่งหนีไฟ เพราะความตกใจ พอหายตกใจกลับแบกไม่ไหว อันนี้มันก็เป็นเรื่องของพลังจิตน่ะ คนเราไม่รู้ตัวหรอกว่า จิตนั้นมีพลังมาก เป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัว คนที่ฝึกจิตสม่ำเสมอ สามารถเอาพลังจิตออกมาใช้ได้ แต่คนที่ไม่เคยฝึกก็ใช้ไม่เป็น คือในยามปกติใช้ไม่เป็น เว้นแต่ยามตกใจ อาจเอามาใช้ได้บ้าง โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ เป็นการใช้พลังจิตโดยไม่มีสติควบคุม ก็ได้แค่ประเดี๋ยวประดาว พอรู้สึกตัวก็เอามาใช้ไม่ได้เสียแล้ว ท่านพระครูอธิบาย แล้วแบบนี้ดีไหมครับหลวงพ่อ พระบัวเหียวถาม แบบไหนล่ะ พระอุปัชฌาย์ไม่เข้าใจคำถาม คือพลังจิตนะครับ เป็นของดีหรือไม่ดี มันก็ตอบยากนะ จะว่าไปแล้วมันก็เหมือนดาบสองคม ถ้าใช้ดีก็ดีไป แต่ถ้าใช้ไม่ดีก็ให้โทษได้เหมือนกัน ท่านรู้ว่าคนฟังยังไม่มีใครเข้าใจ จึงอธิบายเพิ่มเติมว่า ตัวอย่างเช่นคนที่นำพลังจิตไปใช้เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงจุดหมายคือมรรคผลนิพพาน ก็ถือว่าเป็นสิ่งดี แต่ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิด เช่นอยากจะอวดฤทธิ์หรืออวดอุตริมนุสธรรม ก็ถือเป็นสิ่งไม่ดี เพราะเป็นไปเพื่อเพิ่มกิเลส ไม่เป็นไปเพื่อละกิเลส สรุปก็คือที่หนูเข้าไปแอบอยู่ใต้ตั๋งได้ ก็เพราะอำนาจของพลังจิตใช่ไหมคะหลวงพ่อ คุณนายดวงสุดาถาม ถูกแล้วคุณนาย แม้คุณนายจะไม่เคยฝึกจิต แต่ก็สามารถใช้พลังจิตได้ เป็นการใช้แบบไม่รู้ตัว ควบคุมไม่ได้ ถ้าอยากใช้แบบควบคุมได้ก็ต้องมาฝึกจิตกันให้เป็นเรื่องเป็นราว อย่างที่โยมเตี่ยกับโยมแม่ของคุณนายฝึกอยู่นี่แหละ ถ้าอย่างนั้นที่โจรมันใช้ M16 ยิงผม แต่ยิงไม่ออก ก็เป็นเพราะอำนาจของพลังจิตใช่ไหมครับหลวงพ่อ เถ้าแก่เส็งถาม การปฏิบัติกรรมฐานทุกวันทำให้เขาเข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งขึ้น จะพูดอย่างนั้นมันก็ถูกเหมือนกัน แต่อาตมาคิดว่าการที่ปืนยิงไม่ออกนั้นเป็นเพราะอานิสงส์ของการมีสัจจะของโยมสองคนประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งเป็นอำนาจของสมาธิ หรือพลังจิตนี่เอง ไหนคุณนายลองเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบสิ อาตมาจะอัดเทปไว้ เผื่อจะไปเปิดให้คนอื่นฟัง ท่านหันไปเรียกนายสมชายให้นำเครื่องบันทึกเสียงและม้วนเทปมาให้ พร้อมแล้วคุณนายดวงสุดาจึงเริ่มต้นเล่า วันนั้นหนูนั่งแท็กซี่มาหาเตี่ยกับแม่ที่บ้าน ก็ขึ้นไปชั้นบนเห็นกำลังนั่งสมาธิกันอยู่ หนูเลยเดินไปที่โต๊ะอาหาร หยิบน่องไก่ทอดมากิน พอดีได้ยินเสียงเอะอะอยู่ข้างล่างจึงชะโงกลงไปดูตรงบันได ก็เห็นคนร้าย4 หรือ 5 คนกำลังช่วยกันจับคนใช้2 คนมัดมือมัดปาก หนูตกใจวิ่งมาหาเตี่ยกับแม่บอกโจรปล้นโจรปล้น เขาก็ไม่ยอมลืมตา เสียงพวกมันเดินขึ้นมา หนูเลยวิ่งไปที่ห้องน้ำตั้งใจจะไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น เสร็จแล้วก็เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันคลานลุกลี้ลุกลนเข้าไปใต้ตั่งแทน ขอประทานโทษนะคะหลวงพ่อ น่องไก่ทั้งน่องก็ยังอยู่ในปาก ต้องถือว่าโชคดีเชียวค่ะเพราะมันทำให้หนูร้องไม่ออก คืนไม่มีน่องไก่คงร้องให้คนช่วยแล้วก็ถูกโจรยิงตายไปแล้ว พอมันขึ้นมามันก็เดินไปที่เตี่ยก่อน เขย่าตัวเตี่ยแล้วบอกตาแปะตื่นตื่นนี่คือการปล้น เตี่ยก็ไม่ยอมลืมตา มันก็หันไปเขย่าแม่บอกซิมซิมตื่นตื่นนี่อ้วมาปล้น แม่ก็นั่งเฉยอีกคน เสียงพวกมันบอกยิงเลยเฮียยิงเลยเฮีย หนูจะเป็นลมเสียให้ได้ ครั้นจะร้องบอกเตี่ยกับแม่ก็ร้องไม่ออกเพราะน่องไก่คาปากอยู่ มันเอาปืนจ่อที่ศีรษะเตี่ยแล้วลั่นไกลเสียงดังแชะแชะแต่ไม่มีกระสุนพุ่งออกมา มันก็หันไปยิงแม่บ้าง ก็เป็นแบบเดียวกันอีก ในที่สุดพวกมันเลยช่วยกันเก็บข้าวของ มีทีวีวิทยุสเตอริโอและพวกเครื่องลายครามเอาไปข้างล่าง คงจะไปใส่รถ หนูจับตาดูมันอยู่เก็บของเสร็จพวกมันก็พากันลงไป หนูหายตกใจก็เอามือจับน่องไก่ออกจากปาก แต่ไม่สามารถคลานออกมาจากใต้ตั่งได้ ก็นอนอึดอัดอยู่อย่างนั้นสัก20 นาทีเห็นจะได้ แล้วก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมา พอหนูเห็นเป็นตำรวจหนูดีใจมาก เลยตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เขาก็มองหาที่มาของเสียง หนูบอกอยู่ใต้ตังอยู่ใต้ตัง ตำรวจ2 คนก็มาช่วยกันยกตังแต่ยกไม่ไหวต้องใช้ถึง4 คน หนูก็ออกมาได้ ผู้ร้าย5 คนถูกใส่กุญแจมือเรียบร้อย คนเล่าหยุดหายใจแรงๆ 2-3 ครั้ง ราวกับว่าตอนที่เล่านั้นลืมหายใจ ท่านพระครูจึงถามบิดาของหล่อนว่า ตอนตำรวจมาโยมรู้หรือเปล่า รู้ครับหลวงพ่อผมรู้อยู่ตลอดเวลา ตำรวจเข้ามาเขย่าตัวผมบอกเถ้าแก่ตื่นเถอะ คุณถูกปล้นรู้ไหม ผมตอบว่ารู้รู้ เขาก็ว่ารู้แล้วก็ลืมตาเสียที ผมบอกว่ายังไม่ถึงเวลายังลืมไม่ได้ จากนั้นผมก็ไม่พูดอะไรอีก ค่ะตลกน่าดูเลยพอเตี่ยนั่งนิ่งทั้งตำรวจและคนร้ายก็เลยต้องนั่งรอ ครู่ใหญ่ๆเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังก้องขึ้น เตี่ยกับแม่ก็ขยับตัวเปลี่ยนท่าจากนั่งสมาธิมาเป็นนั่งพับเพียบประนมมือกล่าวคำแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล แล้วคุณนายแผ่เมตตาเป็นหรือเปล่าอุทิศส่วนกุศลเป็นไหม ท่านถือโอกาสทดสอบความรู้คุณนายดวงสุดา เป็นค่ะหนูสวดมนต์ทุกคืน สวดเสร็จก็แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล หลวงพ่อจะฟังไหมคะหนูจะว่าให้ฟัง ดีเหมือนกัน ว่าเป็นบาลีนะไม่ต้องแปล เพราะถ้าได้บาลีก็แปลได้จริงไหม จริงค่ะ แต่หนูว่าจริงแค่ครึ่งเดียวเพราะบางคนว่าบาลีได้แต่แปลไม่ได้เช่นหนูเป็นต้น หล่อนยกตัวเองเป็นตัวอย่าง สำหรับผมผมว่าจริงไม่ถึงครึ่งครับหลวงพ่อ พระบัวเหียวเอ่ยบ้าง เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะสวดมนต์เป็นแต่แปลไม่เป็นไม่รู้ว่าที่ตัวเองสวดนั้นมีความหมายว่าอย่างไร แม้แต่พระก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เช่นพระบัวเหียวเป็นต้น พระหนุ่มหารู้ไม่ว่าได้แบไตให้พระอุปัชฌาย์รู้เข้าแล้ว โบราณท่านสอนไว้ว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง บัวเหียวเอ้ย ถ้าเธอไม่พูดฉันก็คงยังไม่รู้ ว่าเธอน่ะอ่อนซ้อมเอามากๆเห็นจะต้องให้พระมหาบุญช่วยกวดขันเธอให้หนักกว่านี้ วันข้างหน้าไปเป็นครูบาอาจารย์เขาจะได้ไม่เสียชื่อ ท่านหันไปถามบิดาของคุณนายดวงสุดาว่า โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม คนรู้จริงนั้นหายากส่วนคนรู้มากหาง่าย สมัยนี้คนรู้มากมีแยะแต่ที่รู้จริงไม่ค่อยมี เห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีอีกประเภทหนึ่งที่ยิ่งรู้มากก็ยิ่งเอาเปรียบคนอื่นมาก สังคมก็เลยยุ่งเหยิงมากเพราะคนเอารัดเอาเปรียบกันมาก เถ้าแก่เส็งแสดงความคิดเห็น นั่นสินะ คนก็เลยพากันเป็นโรคประสาทมาก พวกจิตแพทย์ก็เลยมีงานทำมาก ท่านพระครูเสริม พระบัวเหียวกำลังวิงเวียนกับคำว่ามาก ค่อยยังชั่วขึ้นเมื่อคุณนายดวงสุดาพูดโดยไม่มีมาก หนูว่าจิตแพทย์เองก็เป็นโรคประสาทนะคะหลวงพ่อ หนูเห็นมาหลายคนแล้วท่าทางไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่ คงเป็นเพราะต้องคลุกคลีกับคนไข้มาก เลยติด เป็นอย่างนั้นไหมคะหลวงพ่อ คุณกิมง้อถาม อุตส่าห์มีคำว่ามากอีกจนได้ มันก็เป็นไปได้นะโยม อาตมาสังเกตว่า ยิ่งโลกเจริญมากขึ้นเท่าไหร่คนก็ยิ่งเป็นโรคประสาทกันมากขึ้นเท่านั้น คนเป็นโรคประสาทนี่ต้องให้มาเข้ากรรมฐานใช่ไหมคะหลวงพ่อ ถามอย่างคนที่ยังไม่เคยปฏิบัติ ไม่ได้ไม่ได้เพราะคนที่เป็นน้อยก็จะเป็นมากส่วนคนที่เป็นมากก็จะบ้าชนิดกูไม่กลับเลยทีเดียว คนเป็นโรคประสาทห้ามเข้ากรรมฐานอย่างเด็ดขาด อันนี้มีพระพุทธวจนะรับรองไว้ชัดเจน ถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนจะอยู่ในคัมภีร์เล่มที่14ที่พระพุทธองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวอานาปานสติแก่คนที่มีสติเลอะเลือนไร้สัมปชัญญะ เคยมีตัวอย่างนะโยมที่วัดนี้นี่แหละ ดูเหมือนอาตมาจะเคยเล่าให้พระบัวเหียวฟังแล้ว เรื่องที่อาจารย์มหาวิทยาลัยแกเป็นโรคประสาท พวกญาติญาติพามาเข้ากรรมฐานที่นี่ ปฏิบัติ2 วันแรกยังไม่มีอาการ พอวันที่3ลุกขึ้นรำป้อเลย เขาไปตามอาตมามาดู รำสวยเสียด้วยสิ ใครๆห้ามก็ไม่หยุด ฉะนั้นโยมจำไว้เลยว่า คนเป็นโรคประสาทอย่าพามาเข้ากรรมฐาน ต้องพาไปรักษาให้หายก่อน หายแล้วก็ต้องรอดูอีก2 หรือ 3 ปีหายใหม่ๆอย่าพามาเพราะโรคอาจกำเริบอีกก็ได้ เคยมีตัวอย่างหลายรายแล้ว หลวงพ่อครับ หลวงพ่อจะขัดข้องไหมครับ ถ้าผมจะกราบเรียนว่าผมอยากฟังเรื่องปล้นต่อกำลังสนุกเลยครับ พระบัวเหี่ยวพูดอย่างเกรงใจเป็นที่สุด ฉันน่ะไม่ขัดข้องหรอกแต่คนเล่าเขาจะเล่าต่อหรือเปล่าข้อนี้ฉันไม่รู้ ต่อสิคะต้องเล่าต่อ เมื่อตะกี้ถึงไหนแล้วคะแม่ หล่อนหันไปถามมารดา ตอนเตี่ยกับแม่กล่าวคำอุทิศส่วนกุศลและแผ่เมตตาจ้ะ แล้วหลวงพ่อท่านให้หนูว่าให้ฟัง คุณกิมง้อทวนความจำให้บุตรสาว งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลา หนูว่าให้ฟังย่อๆนะคะ คำแผ่เมตตาแบบสั้นมีว่า สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ คำอุทิศส่วนกุศลขึ้นต้นว่า อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร แล้วถ้าแผ่เมตตาให้ตัวเองขึ้นต้นว่าอย่างไร ท่านพระครูถามอีก อาหังสุขิโตโหมิค่ะ ตอบฉะฉาน เก่งเก่งอาตมาเชื่อแล้ว เอาละทีนี้ก็เล่าเรื่องปล้นต่อไปได้ ค่ะ พอเตี่ยกับแม่เสร็จธุระตำรวจก็สอบปากคำ สอบหนูด้วยหนูก็เล่าไปตามที่เห็น ตำรวจก็บอกว่าเห็นรถกระบะขับสวนทางมาก็นึกเอะใจ จึงถามว่าจะเอาของเหล่านี้ไปไหน คนร้ายมีพิรุธหลายอย่างและตอบคำถามไม่ตรงกัน ในที่สุดก็สารภาพว่าปล้นเขามา จึงถูกพามายังบ้านที่เกิดเหตุ ตอนนั้นเวลาสักเท่าไรเป็นกลางวันหรือกลางคืน เย็นๆครับ เถ้าแก่เส็งตอบ ทุกวันตั้งแต่4 โมงถึง6 โมงเย็นผมกับคุณกิมง้อจะปฏิบัติกรรมฐานกัน โดยเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมง ดีจริงอาตมาขออนุโมทนา เห็นไหมอำนาจของบุญบารมีทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี ถึงคราวเสียของก็ไม่ต้องเสีย มีนะมีตัวอย่างแบบเดียวกันนี้ สองผัวเมียเป็นชาวบ้านบางระจันมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ กลับไปก็ปฏิบัติทุกคืน คืนหนึ่งกำลังเดินจงกรมกันอยู่ ขโมยมันมาลักควาย ต้อนไปจนหมดคอก ให้พักพวกมันคุมไป เหลือคนหนึ่งไว้ดูต้นทาง เจ้าหมอนั่นก็บังเอิญมองขึ้นไปบนเรือนเห็นคนเดินไปมาอยู่สองคน ปากก็ว่าขวา ย่างหนอ ซ้าย ย่างหนอเดินกันมืดๆอย่างนั้นแหละ เจ้าขโมยมันก็ขำนึกว่าเจ้าของบ้านละเมอ ไม่รู้ขำอีท่าไหนเลยถอยหลังไปเหยียบสุนัขที่กำลังหลับอยู่ สุนัขก็ตื่นเห่าเสียงดังขึ้นชาวบ้านแถวนั้นก็เลยลุกมาดู จับขโมยได้แล้วก็พากันจุดคบใต้ไปตามควายมาใส่คอกไว้อย่างเดิม ผู้ใหญ่บ้านก็คุมตัวขโมยไว้ จับได้คนเดียวคือคนที่ดูต้นทาง นอกนั้นวิ่งหนีไปได้ ก็พากันมานั่งรอจนสองผัวเมียนั่งสมาธิเสร็จจึงเล่าเรื่องให้ฟัง เขาก็บอกรู้ตั้งแต่ตอนขโมยมันต้อนควายออกไปแล้วแต่เขารักษาสัจจะ บอกจะเดินให้ได้1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงก็ต้องได้ ควายมันจะหายก็ช่าง นี่เขามานั่งเล่าให้อาตมาฟังตรงนี้ ท่านชี้ที่ที่คุณนายดวงสุดานั่ง มาทั้งผัวทั้งเมียเลย บ้านอยู่บางระจันโน่น ท่านพระครูเล่าเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันให้คนทั้งสามฟัง พระบัวเหียวฟังเป็นรอบที่สองเพราะตอนสองผัวเมียมาเล่าท่านก็นั่งฟังอยู่ด้วย แต่กรณีของเฒ่าแก่จับโจรได้หมดใช่ไหม พระหนุ่มถามบุรุษวัย70เศษ หมดครับ ผู้ร้ายกับตำรวจมีจำนวนเท่ากันพอดีผู้ร้าย5ตำรวจ5เป็นตำรวจสายตรวจ กำลังขับรถจะเข้ามาตรวจดูความสงบเรียบร้อยในซอยนั้น นับว่าผมโชคดีมาก ผู้ร้ายถูกดำเนินคดีติดคุกกี่ปีล่ะ พระโบเฮียวถามอีก ไม่ถูกครับ ถูกขังไว้เกือบ3 เดือนผมไม่ยอมไปให้การอ้างว่าจำหน้าคนร้ายไม่ได้ ความจริงผมจำได้ครับหลวงพ่อ แต่ผมจำเป็นต้องพูดปดเพื่อจะได้ไม่ก่อเวร คือเจ้าคนที่มาปล้นนั่นเป็นลูกหนี้ผมเอง มายืมเงินไปหลายหมื่นแล้วไม่ใช้ ผมก็ขู่ว่าจะดำเนินคดีเขาคงแค้นเลยพาพวกมาปล้น และที่ใช้ปืน M16 ยิงผมก็คงอยากจะให้ตายเพื่อล้างหนี้ เป็นบุญของผมที่มาเข้ากรรมฐานเสียก่อน ไม่งั้นก็คงสิ้นชื่อไปแล้ว ผมก็ใช้สติพิจารณาว่า ถ้าผมเอาเขาเข้าคุกวันหนึ่งเขาก็ต้องออกมาแก้แค้นผม ก็จะเป็นการก่อเวรกันไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อระงับเวรเสียข้างหนึ่ง ผมจึงจำใจโกหกว่าจำหน้าผู้ต้องหาไม่ได้ ตำรวจก็ขังไว้ไม่ถึง3 เดือนก็ปล่อย ช่วงนั้นผมกับคุณกิมง้อก็อโหสิกรรมและแผ่เมตตาให้เขาทุกวัน หลวงพ่อเชื่อไหมครับ อานิสงส์ของเมตตานี่อัศจรรย์มาก เมื่อวานนี้เองเขาพากันมาหาผมที่บ้าน เอาธูปแพเทียนแพใส่พานมาขอขมาผม บอกว่าขอโทษและขอบคุณที่ผมไม่เอาเรื่อง เขารู้ว่าผมจำเขาได้ ขอขมาเสร็จก็บอกว่าจะผ่อนใช้หนี้คืน จะไม่โกงแม้แต่สตางค์แดงเดียว ผมตื้นตันจนน้ำตาไหล คุณกิมง้อเองก็ร้องไห้ผมอโหสิให้เขาและบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สิน มีก็เอามาใช้ไม่มีผมก็ยกให้ ขออย่างเดียวให้เขาหากินอย่างสุจริต ผมอยากมาหาหลวงพ่อมาก จึงให้ลูกสาวพามาเพื่อกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้วิชาที่วิเศษแก่ผม เขาก้มลงกราบท่านพระครู3 ครั้งด้วยความซาบซึ้งและตื้นตัน จนน้ำตาไหลเป็นทางตามร่องแก้ม คุณกิมง้อทำตามผู้เป็นสามี ทว่ามิได้ร้องไห้